บัตรกดเงินสดคืออะไร กดเงินออกมาแล้วโดนคิดดอกเบี้ยเลยหรือเปล่า ถ้าเราอยากจะใช้บัตรกดเงินสดมีอะไรควรที่จะต้องรู้บ้าง คลิปนี้เราจะมาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะฮะ วันนี้ครับเรายังอยู่ในหัวข้อนะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การเงินที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องบัตรกดเงินสดนั่นเองครับ บัตรกดเงินสดนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินหรือเคยได้ใช้บริการกันมาบ้างแล้วนะ แต่ผมเชื่อว่าน้อยคนนะครับจะรู้จะเข้าใจว่าจริงๆแล้วไอ้บัตรกดเงินสดเนี่ยมันเป็นสินเชื่อประเภทไหน มันเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทไหนนะครับ และการคิดดอกเบี้ยของมันเป็นยังไง มีข้อดีมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ เริ่มต้นนะฮะตั้งแต่ความหมายของคำว่าบัตรกดเงินสดก่อนนะครับ โดยความหมายแล้วอะฮะบัตรกดเงินสดเนี่ยก็จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งออกมาในรูปแบบบัตรนะครับ แต่ตรงนี้ไม่เหมือนกับบัตรเครดิตและบัตรเดบิตนะครับ บัตรกดเงินสดนะฮะจะมีหน้าที่เพียงแค่กดเงินออกมาจากตู้ เอ ที เอ็ม กดเงินสดออกมาจากตู้ เอ ที เอ็ม อะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่ต้องมีเงินมากองไว้เหมือนกับบัตร เอ ที เอ็ม นะฮะ เนี่ยสามารถกดเงินออกมาได้เลยนะฮะ บัตรกดเงินสดไม่สามารถชำระค่าสินค้าและค่าบริการได้นะครับอ่ะเข้าใจแล้วว่าบัตรกดเงินสดเนี่ยสามารถเอาไปใช้กดเงินนะฮะ เงินอนาคตเนี่ยออกมาจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ คำถามคือ กดออกมาได้เท่าไหร่นะฮะ กดเท่าไหร่ก็ได้หรือเปล่านะฮะ มีข้อจำกัดอะไรไหม คืออย่างนี้ครับ บัตรกดเงินสดเนี่ยเราจะได้วงเงินมานะครับ ซึ่งวงเงินที่ธนาคารหรือสถาบันการเงินให้เรามาเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับรายได้ของเราเป็นหลักครับ ยกตัวอย่างว่าถ้าเงินเดือนของเราคือ สองหมื่น บาทนะครับ วงเงินที่ได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ไปจนถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ นี่คือวงเงินทั่วไปนะครับของบัตรกดเงินสด ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคารนะ บางธนาคารให้เยอะ บางธนาคารให้น้อยก็ต้องแล้วแต่นโยบายของธนาคารนั้นๆครับและจุดเด่นที่สำคัญมากๆนะครับของบัตรกดเงินสดที่มีข้อดีต่างจากอันอื่นนะฮะ ดีกว่าบัตร เอ ที เอ็ม ดีกว่าบัตรเครดิตตรงที่ว่าบัตรกดเงินสดเนี่ยสามารถเอาเงินออกมาได้โดยที่ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันอะไรให้มันยุ่งยากเลย ไม่ต้องมีเงินสำรองอยู่ในนั้นก่อนนะฮะ คือกดเงินออกมาใช้ได้ง่ายมากๆเลยครับอ่าฟังมาถึงตรงนี้นะครับ อาจจะดูเคลิ้มนะ ฟังแล้วดูดีดูใช่ไปหมดเลยนะครับ โอ้โห กดเงินอนาคตออกมาใช้ได้ อะไรมันจะยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ แน่นอนครับว่าทุกอย่างที่มันดูดีมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะ มันก็มีบางเรื่องนะฮะที่เราจะต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะฮะ ซึ่งเรื่องนั้นก็คือเรื่องดอกเบี้ยของบัตรกดเงินสดนั่นเองครับ ที่ผมบอกไปเมื่อครู่ไงฮะว่าบัตรกดเงินสดเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลรูปแบบหนึ่ง และสินเชื่อส่วนบุคคลมันก็คือผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ซึ่งผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เขาให้เราใช้ทุกแบบ มีการคิดค่าบริการที่เป็นอัตราดอกเบี้ยอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งการคิดอัตราดอกเบี้ยของบัตรกดเงินสดเนี่ยครับก็จะใกล้เคียงกับการคิดอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อส่วนบุคคลแหละฮะ โดยการคิดอัตราดอกเบี้ยของเขาเนี่ยจะคิดเป็นแบบ effective rate นะครับ หรือการคิดแบบลดต้นลดดอกนะฮะ แตกต่างจากบัตรเครดิตอ่าบัตรเครดิตเนี่ยจะคิดดอกเบี้ยคงที่นะฮะ เท่าไหร่ก็คิดเท่านั้นไปเลย แต่นี่ไม่ใช่นะฮะ อัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอกเนี่ยจะเหมือนกับการคิดอัตราดอกเบี้ยบ้านที่ผมได้เคยคุยไปแล้วใน part ของสินเชื่อบ้านนะครับ ก็ลองไปย้อนกลับไปดูกันได้นะฮะ อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกเอาแบบเร็วๆเลยนะฮะ หมายความว่าเงินต้นเหลือเท่าไหร่ ดอกเบี้ยคิดจากเงินต้นที่เหลือ เงินต้นเท่านี้ ดอกเบี้ยคิดจากก้อนนี้ เงินต้นเหลือเท่านี้ ดอกเบี้ยคิดจากก้อนนี้ เงินต้นเหลือก้อนเล็กนิดเดียว ดอกเบี้ยก็คิดจากก้อนเล็กนิดเดียวแค่นั้นเองครับ โดยอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยนะฮะของบัตรกดเงินสดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะฮะยี่สิบห้าจนถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเรามองในแง่ผลิตภัณฑ์ทางการเงินจากสถาบันทางการเงินเนี่ย บัตรกดเงินสดหรือสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดแล้วนะครับ บัตรเครดิต สิบแปด นะครับ สินเชื่อบ้าน เจ็ด หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรกดเงินสดเนี่ยซัดไปเนี่ย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอาเข้าจริงก็เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกไงว่ามันต้องระมัดระวังในการใช้ เราต้องเข้าใจจุดเด่นของ Product นี้ให้ถูก และเลือกใช้ให้ถูกว่าเราจำเป็นจะต้องใช้หรือเปล่าครับ มาถึง main point ที่ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะใช้บัตรกดเงินสดกันบ้างครับ โอเค มันสามารถเบิกเงินออกมาจากตู้ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์มาค้ำประกันอะไรกดออกมาได้เลย คำถามคือจะใช้มันเมื่อไหร่ดีนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับบัตรกดเงินสดอะโดยส่วนตัวผมผมคิดว่ามันเหมาะนะฮะสำหรับคนที่ต้องการเงินสดมาใช้จ่ายในเวลาเร่งด่วนในช่วงเวลาสั้นๆ ขีดเส้นใต้คำว่าในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับ เพราะตัวบัตรกดเงินสดนะครับ ข้อหนึ่งเลยเนี่ยเมื่อวันที่เราไปกดเงินออกมาจากตู้แล้ว ดอกเบี้ยเริ่มเดินแล้วนะครับ ดอกเบี้ยคิดรายวันคิดตามวันที่เราติดค้างชำระอยู่จริงจนเราไปคืนเขานะดังนั้นแล้วเนี่ยดอกเบี้ยที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มันเยอะถูกไหม ยิ่งเรากู้นานเท่าไหร่ดอกเบี้ยมันก็จะยิ่งคิดเยอะเยอะมันจะทบทบไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นบัตรกดเงินสดนะครับ ก่อนที่คุณจะไปกดเงินออกมา ผมอยากให้คุณวางแผนก่อนนะว่า คุณพร้อมจะคืนเงินก้อนนี้ไปเมื่อไหร่ มันควรจะเป็นเงินเผื่อฉุกเฉินจริงๆอะฮะ มันไม่ใช่เงินที่คุณเอามาใช้จ่ายแบบอุปโภคบริโภคหรือใช้ใช้จ่ายเพื่อการส่วนตัวไปก่อนพักหนึ่งแล้วก็แบบเดี๋ยวค่อยไปหาวิธีคืนเอาข้างหน้า แบบนี้ไม่เหมาะมากๆนะครับ เพราะดอกเบี้ยมันเยอะไปหาสินเชื่อตัวอื่นดีกว่านะครับ อาจจะเป็น Car for Cash Home for Cash หรืออะไรก็ว่ากันไปนะ ดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้เชื่อผมนะครับว่าถ้าคุณปล่อยไว้นะฮะคุณปล่อยปละละเลย แล้วก็แบบปล่อยให้ดอกเบี้ยมันไหลมันทบมันทบไปเรื่อยๆเนี่ยรับรองว่ามันจะก่อให้เกิดปัญหาการเงินที่ใหญ่โตมากๆนะครับ ก็ไม่อยากให้ไปเจอกันนะฮะดังนั้นย้ำอีกทีนะว่า บัตรกดเงินสดนะครับเหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการเงินด่วน วงเล็บว่าเงินด่วนจริงๆในช่วงเวลาที่ไม่ยาวมากนะฮะแล้วพอครบกำหนดปุ๊บเราก็รีบเอาเงินไปคืนนะฮะเพื่อให้ดอกเบี้ยมันเดินไม่มากแบบนี้จะเหมาะมากๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าดอกเบี้ยของเขาจะเรียกเก็บในอัตราที่สูงแบบนี้นะครับแต่ผมก็ยังเชื่อนะครับยังเชื่อเสมอว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินทุกตัวครับมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับไม่มีอันไหนที่แย่ไม่มีอันไหนที่แย่ไปซะทั้งหมดและก็ไม่มีอันไหนที่ดีไปซะทั้งหมดนะฮะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เราครับในฐานะ user ในฐานะผู้ใช้เนี่ยที่จะเลือกผลิตภัณฑ์การเงินให้เหมาะกับสถานการณ์ให้เหมาะกับการใช้จ่ายหรือให้เหมาะกับเราได้แค่ไหนนะครับบริหารจัดการความเสี่ยงทำความเข้าใจศึกษา detail ศึกษารายละเอียดต่างๆของ Product ทางการเงินนั้นๆดีขนาดไหนนะครับซึ่งทุกอย่างถ้าคุณใช้ถูกที่ถูกเวลาถูกต้องถูกเงื่อนไข ผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์หมดแหละครับนะฮะและนี่ก็เป็นข้อควรรู้นะฮะเกี่ยวกับบัตรกดเงินสดนะฮะซึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะว่าบัตรกดเงินสดเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับก็ฝากกด subscribe ช่อง Guru Living เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับผมจะนำรีวิวอสังหาริมทรัพย์รีวิวผลิตภัณฑ์ทางการเงินสาระความรู้เกี่ยวกับอสังหาการเงินมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาทุกสัปดาห์นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ